สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้มาซักผ้า ซักผ้าด้วยพี่น้อง เพีย หลังจากที่เราไปลุยงานปราจีนมานะครับผม โอ้ ซักผ้าซักแพรตัวบาด ฝนตกเปียกคัก เปียกคักเปียกแน่พี่น้องเอ้ย นะครับ มาที่นี่ก็ได้เวลาซักแล้ว เพราะว่าที่จะเตรียมไปงาน อ่า วันที่สามที่จังหวัดนครพนมนะครับ ศาลากลางจังหวัดนครพนม โอ้ หวัดก็บ่ทันได้เซาอยู่ เบิ่งพี่น้องเสื้อผ้า อือ กองเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สาวน้อยวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่บ้านเช่านะฮะ <coughs> ลืมเปิดน้ำ เปิดน้ำก่อนบ่พอใช้ <coughs> ตอนนี้อยู่บ้านเช่านะครับผม กำลังคัดแยกเสื้อผ้า หลายๆชุดฮะ โอ้ กลิ่นนี่บ่ต้องถึง พูดถึง หอมกลิ่นมาดาม หอมชื่นใจ ว่าลางชุดมันถูกน้ำฝน มันก็สิวุ่นวายจักหน่อยครับผม อืม บางชุดก็ตากไว้แล้วนะครับ บางชุดก็ตากไว้แล้ว ชุดเพชรนำเด้พี่น้อง บ่ทันได้ซักอยู่ เดี๋ยวสิได้ซักชุดเพชร หัวมอนก็แห้งไปบุนี่ แผง แผงหลังก็ต้องเอามาตาก เพราะว่าแผงหลังทำจากวัสดุที่เปียกชุ่มน้ำได้นะครับผม ต้องเอามาตากนะฮะ แต่บ่ได้ตากแดดเดะ ตากลม เป็น เป็นกึ่งตากลม โอ้ย เซาบ่น้อ เซาทันงานบ่น้อ เกิบนะฮะ เกิบกำลังแห้ง แดดดี โอ้ อย่าตกเด้อ อย่าฟ้าวตกเด้อฝน แดดดีคักนะครับ <coughs> กับบรรยากาศนะฮะ ช่วงบ่ายๆก็แล้วกันครับ ที่เตรียมความพร้อม ทำความสะอาดนะครับ ผมฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ในคลิปช่องสุทธิพงษ์ลำเพลิน Official ด้วยก็แล้วกันนะครับผม โอ้หลายใหญ่ห่าง เดี๋ยวเราจังมาคุยกันใหม่ เดี๋ยวไปซักผ้าต่อก่อน <laughs> กองเต็มเลย ฮะ แล้วทันบ่บุ ทันบ่ทันก็ซักครับ แฮ่งบ่สำบายอยู่ อ่ะ ไปก่อนพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย